สวัสดีค่ะอาจารย์ตุลยาค่ะสวัสดีค่ะคุณเท็ดดี้ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะอยากให้อาจารย์เล่าถึงประสบการณ์การทำเลสิกและ ReLEx SMILE สักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คุณเท็ดดี้มันจะไปสั้นได้ยังไงหมอมาทำเลสิกให้คนไข้ตั้ง20 กว่าปีมาแล้วนะคะก็เริ่มจากการที่ว่าอยู่ที่ศูนย์เลสิกหลายๆแห่งตามเทคโนโลยีเลยค่ะมีเลสิกใบมีดมี PRK พอโลกหมุนไปเวลาเปลี่ยนไปใบมีดเปลี่ยนโฉมนะคะจากใบมีดเปลี่ยนมาเป็นเลเซอร์คือ femtosecond laser ในการเปิดฝากระจกตาหมอก็ได้มีโอกาสได้ใช้ femtosecond laser พัฒนาการอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นจากแผลใหญ่ของ femtosecond laser เลสิกมาเป็นแผลเล็ก 2 มิลลิเมตรที่ชื่อ ReLEx SMILE ตรงนี้ประวัติการทำงานของหมอก็ได้มีโอกาสที่ใช้เครื่องเหล่านี้ตลอดเลยจนกระทั่งในปัจจุบันที่พัฒนาการของ ReLEx SMILE ก็ยังไปเรื่อยๆอีกนะคะในแง่ของ Smile Pro หมอก็ยังมีโอกาสได้ทำอยู่เพราะฉะนั้นประวัติการทำงานมันก็ยาวนานพอที่จะทำให้เราได้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือของการใช้งานเลสิกตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งพัฒนาการมาถึงปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะการที่เราได้อยู่ในศูนย์เลสิกที่ทำได้ดีอะค่ะเราได้เครื่องมือที่ตอบโจทย์พอรักษาคนไข้แล้วได้ผลน่าพึงพอใจเขาก็มีความสุขอันนี้หมอก็เลยรู้สึกว่าเราชอบที่จะรักษาสายตาคนไข้ค่ะแล้ว SMILE อะค่ะมีข้อดีแตกต่างจากเลสิกยังไงคะอาจารย์คะคุณเท็ดดี้ค่ะ ReLEx SMILE อะค่ะคือแผลเล็กค่ะจากการทำเลสิกที่มีขนาดแผล 21 มิลเปิดฝากระจกตาขึ้นมาแล้วก็เจียระไนและปิดฝากลับมันเปลี่ยนโฉมไปเลยค่ะมาที่เราจะต้องรู้จักคำว่า lenticule นะคะคุณเท็ดดี้ค่ะเราต้องรู้จักคำว่า lenticule คือเราใช้ femtosecond laser ค่ะสร้าง lenticule บนตาดำหรือกระจกตาค่ะจากนั้นเนี่ยเปิดแผลเล็กๆที่มีขนาด 2 มิลลิเมตรแล้วคีบ lenticule นี้ออกมาดังนั้น femtosecond laser เลสิกกับ ReLEx SMILE เนี่ยใช้ femtosecond laser เหมือนกันแต่วิธีการรักษาต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยแต่ทั้งสองวิธีนี้มีการเจียระไนเนื้อออกอันนึงด้วยวิธีเลเซอร์อีกอันนึงเนี่ยด้วยการคีบ lenticule ออกนั่นเองนะคะพอแผลเล็กมันก็มีความแข็งแรงมากขึ้นจึงเป็นวิธีที่มีความ popular มากในปัจจุบันนั่นเองค่ะแหมถามสั้นๆอาจารย์ตอบมาซะยาวเลยนะคะชอบตอบจริงๆนะคนไข้บางทีชอบกลัวเวลามาเจอบอกอาจารย์ขออีกคำถามนึงขออีกคำถามนึงบอกโจทย์มาเลยค่ะถามมาเลยชอบตอบมากค่ะคุณก็เหมือนกันนะคะกล้าถามมาเลยค่ะชอบตอบมากค่ะอาจารย์พูดถึง ReLEx SMILE แยะเลยแล้ว ReLEx SMILE เนี่ยเหมาะกับใครคะเหมาะกับคนประเภทไหน ก็อย่างที่คุณเท็ดดี้ได้ยินมาเราบอกว่า Relex Smile เราทำงานบนกระจกตา เพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้กระจกตาก็ต้องหนาพอค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงเพียงพอ นอกเหนือจากนั้นอายุเนี่ยค่ะก็สำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องทำในวัยที่ค่าสายตาค่อนข้างนิ่งแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็คือคนที่อายุ 18 ถึง 20 ปี อย่างที่อาจารย์ตุลยาบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าตาเรานิ่งเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสม 18 ถึง 20 ขึ้นไปตานิ่งเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ตุลบอกไว้ค่ะ สมัยก่อนนะตอนพัฒนาการของ ReLEx เนี่ยสายตาเอียงยังไม่ได้ แป๊บเดียวเลยค่ะ มี Relex Smile มาสักพักหนึ่งนะคะ แก้ไขสายตาเอียงได้จนกระทั่งถึงตอนนี้ได้ถึงเอียง 600 เลย ที่สำคัญค่ะ ที่หมอพูดถึงตลอดเลย Smile สายตายาวมาเร็วๆนี้ อย่ากระพริบตาเลยนะคะ มาแน่ค่ะอาจารย์คะขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมคะ ได้ค่ะคุณเท็ดดี้ในกรณีที่เราทำเลสิกแล้วก็ Relex Smile แล้วนะคะ เรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไง ถึงจะได้ผลลัพธ์ของการรักษาที่ดีคะจริงๆแล้วง่ายมากเลยค่ะ การดูแลตัวเองหลังทำ Relex Smile เนี่ยคืนแรกนอนเยอะๆ หยอดตาเริ่มหยอดเลย ถ้าหยอดน้ำตาเทียมได้มาก วันรุ่งขึ้นก็สบายตาเร็วฝ้าน้อย 5 วันแรกเนี่ยหยอดยาตามที่บอกค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นยาฆ่าเชื้อวันละ 4 ครั้ง แล้วก็น้ำตาเทียมค่อนข้างถี่ ใช้งานสายตาได้เลย แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป แค่นั้นเองเลยค่ะทำให้ได้ตามที่บอกในทุก step ของการ follow up การ follow up จะมี 1 วัน 7 วัน 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน ถ้าทำตามที่ ทีมแจ้งให้ทราบได้นะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่างนี้ Relex Smile ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีของคนที่กำลังจะรักษาสายตาในอนาคตใช่ไหมคะอาจารย์คะหมอว่าตัว femtosecond laser มันค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ด้วยความที่แผลเล็กอ่ะก็รบกวนตาน้อย ตาก็แห้งน้อย แถมฟื้นตัวเร็ว แล้วตอนนี้พัฒนาการของ Relex Smile ก็ยังไม่หยุดยั้งอีกต่างหาก อ๋อ โอเคค่ะ อาจารย์คะ เห็นไหมคะว่าความรู้เกี่ยวกับการทำ Relex Smile เนี่ยเป็นความรู้ที่น่าสนใจแล้วก็มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมากมายที่พวกเราเนี่ยจะได้ทำความรู้จัก ซึ่งหากใครมีคำถามที่อยากจะรู้เพิ่มเติม ก็สามารถที่จะถามมาทาง inbox ได้นะคะ ส่งคำถามมาเผื่อให้อาจารย์ได้ตอบนะคะ อาจารย์ชอบตอบคำถามมากๆเลยนะคะ ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Relex Smile ในแง่มุมไหนนะคะ ก็รอติดตามค่ะ เท็ดดี้จะพาไปสัมภาษณ์อาจารย์เองค่ะ